อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ปกครองโรงเรียนบ้านหนองกุงนะครับ มื้อนี้ถือโอกาสนะครับ มา ทำความเข้าใจเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนทางไกล DLTV ที่เฮาสิทดลองสอนในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับเด้อ จริงๆแล้วได้ประชาสัมพันธ์ไป รอบหนึงแล้วล่ะ บัดนี้เฮาสิทดลองสอนในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้โรงเรียนของเราได้สำรวจความพร้อมแล้วล่ะนะครับ มีนักเรียนเก้าสิบห้าคน ไปสำรวจความพร้อมกับผู้ปกครองแล้ว ปรากฏว่า ความพร้อม ในการจัดการเรียนการสอน DLTV ที่จะมีผู้ปกครอง อำนวยความสะดวกได้มีคนเดียวไหมครับ เบิดบ้าน มีคนเดียวนะครับ ซึ่งนักเรียนของเรามีเก้าสิบห้าคนนะครับ ซึ่งตอนนี้ คุณครูนะครับ คุณครูก็ได้เตรียมใบงานไว้เพื่อที่จะไปให้นักเรียนฮอดบ้านนะครับ ตั้งแต่ระดับอนุบาลครับ อนุบาล อนุบาลหนึ่ง อนุบาลสองสิเป็นคุณครูกวางเด้อครับเด้อเพิ่นสิ ได้ มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการตารางเรียน ช่องทางการติดต่อสื่อสาร ช่องทางช่องทางการรับชม นะครับ เพิ่นได้แจ้งไปทาง Facebook นะครับ หรือกลุ่มของเพิ่นที่จะมีช่องทางการติดต่อระหว่าง ครูประจำชั้นกับนักเรียนกับครูประจำชั้นกับผู้ปกครองนะครับ สำหรับช่องทางนี้เป็น Messenger เป็น Facebook จาก Messenger นี้ เป็นกลุ่มใหญ่ที่ผอ.ตั้งขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะคอยอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็รับฟังอุปสรรคปัญหาต่างๆ หรือข้อสงสัยนะครับ จากผู้ปกครองที่มีความสงสัย สามารถสอบถามเข้ามาช่องทางนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่อง เด็กน้อย หรือว่าความพร้อมทางบ้าน หรือว่าการเรียนการสอนของคุณครูนะครับ รวมถึง สิ่งที่มีความสงสัยหรือบ่เข้าใจนะครับ สามารถสอบถามมาได้ครับที่ทาง Messenger นี่นะครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละคลิปนะครับผอ.ก็พยายามที่จะ ทำความเข้าใจและก็กำกับติดตามนะครับ รวมถึงตรวจสอบนะครับในการบริในการเฮ็ดงาน การจัดการเรียนการสอน รวมถึงประสาน ผู้ปกครองนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกและรับทราบ ปัญหานะครับ แล้วก็จะได้แก้ปัญหาในการ เอ่อบริการนะครับโดยการบริการ ซึ่งตอนนี้ได้ตั้งกลุ่มเรียบร้อยแล้วป หนึ่งนะครับป หนึ่งก็คือคือคุณครูชัยยานะครับคือคุณครูชัยยาหานคุโนเพิ่นสิเป็นครูประจำชั้นป หนึ่ง อ่ามีหยังก็ให้ผู้ปกครองเนี่ย ประสานกับเพิ่นนะครับประสานกับเพิ่นเพิ่นก็จะมีช่องทางการติดต่อนะครับสำหรับชั้นป หนึ่งผ่าน Messenger นะครับ สำหรับป สองครับป สองนี่คุณครู พงพจน์ครับคุณครูพงพจน์เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนของเฮานะครับเพิ่นก็รับผิดชอบชั้นป สองสิมีช่องทางการติดต่อนะครับทางไลน์นะครับก็สามารถ ติดต่อนะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับซึ่งคุณครูแต่ละท่านเพิ่นจะหาช่องทางแล้วก็ไปพบกับผู้ปกครองนะครับเพื่อติดต่อสื่อสารแล้วก็ให้ใบงานนะครับซึ่งมื้อนี้มื้ออื่น มื้อฮื้อนะครับเพิ่นก็สิเตรียมใบงานให้มันเรียบร้อยในวันที่สิบแปดก็พร้อมที่จะ ทดลองสอนนะครับ ซึ่งช่องทางในการรับชมนะครับเราจะได้ประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอยู่บ่ว่าจะเป็นเพจโรงเรียน บ่ว่าจะเป็น กลุ่มของแต่ละประจำชั้นนะครับเพิ่นจะได้แจ้งเข้าไปป สาม สำหรับครูประจำชั้นป สามครับคุณครูจีดาภาครับจีดาพันสโกหรือครูนินะครับเพิ่นก็รับผิดชอบของชั้นป สามครับ สำหรับชั้นป สี่ คุณครูรัชชานนท์ครับคุณครูรัชชานนท์คุณครูใหม่นี่ล่ะคุณครูคอมพิวเตอร์นะครับเพิ่นก็สิรับผิดชอบป สี่นะครับเพิ่นสิมีวิธีการจังใดหั่นก็ติดต่อประสานงานนะครับเข้าไปในช่องทางการติดต่อกับชั้นป สี่นะครับ อ่าชั้นป ห้าครับ ชั้นป ห้านี่คุณครูกิตติพรครับคุณครูภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้ตั้งกลุ่มตั้งหยังเรียบร้อยนะครับเพราะว่าผอ.ก็ให้ให้คุณครูได้รายงานนะครับในการจัดตั้งกลุ่มของแต่ละชั้นนะครับในรูปแบบที่ คล้ายกันนะครับหรือรูปแบบเดียวกันนะครับซึ่งโรงเรียนของเฮานี่ก็มีหกชั้นชั้นป หกก็คือคุณครูบวรนะครับคุณครูบวร นะเพราะฉะนั้นผู้ปกครองควรเข้ามานะครับที่จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับในการพัฒนาการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับเฮาก็จำเป็นต้อง ปรับนะครับ คิดว่าแต่ละบ้านแต่ละหลังสิมีทีวีนะครับบ่ว่าจะเป็นจอทึบบ่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนนะครับหรือคลื่นอินเทอร์เน็ตต่างๆคันบ่มีก็มาเล่นมุมใดมุมหนึ่งอยู่โรงเรียนก็ได้เพราะว่าโรงเรียนเดี๋ยวนี้มีอินเทอร์เน็ตอยู่สามจุดนะครับสามจุด นะ ถือว่าเป็นการปูพื้นฐานครับขั้นขั้นบ่เฮ็ดเลยก็คือสิเป็นไปบ่ได้นะครับเพื่อที่จะสนองครับนโยบายแล้วก็ บ่ว่าจะเป็นเจ้าสังกัดนะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งนะครับซึ่งเป็นก็มีนโยบายที่จะปูพื้นฐานเฮ็ดได้ ซ้ำที่เฮ็ดได้นะครับเราก็ต้องเฮ็ดเฮ็ดให้มันอาจจะ บ่ดีมากอาจจะเป็นดี หรือดีหรือ ปานกลางนะครับ หรือพอใช้นะครับ แต่ส่วนมากก็คือเบิ่งแล้วนะครับ เด็กน้อยทุกมื้อนี้สามารถนะครับติดต่อสื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เริ่มตั้งแต่อนุบาลนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เรามีอุปกรณ์เพียงพอหรือบ่นะครับ บ้านเรานี่ คลื่นอินเทอร์เน็ตนี่ Wi-Fi นี่อยู่ศาลากลางบ้านก็มี อยู่โรงเรียนก็มี แล้วก็หลายๆหลังนะครับที่มี Wi-Fi นะครับเราอาจสิไปตุ้มไปโฮมกันจักสองคนสามคนก็ได้ครับไปเรียนนำกัน บัดนี้ผู้ปกครองก็สิมีคำถามว่า เออในกรณี ในกรณีที่บ้านหลังหนึ่ง มีลูกหลายคนสิเรียนจั่งใดมีทีวีเครื่องเดียวอ๋อนี่คือคำถามนะครับ อ่ามีลูกสามคน เรียนคนละชั้น สิเบิ่งจั่งใดว่าซั่น อ่าซึ่งของเรามันก็มีช่องทางหลายช่องทางเนาะบ่ว่าจะเป็น on air ออนไลน์ แล้วก็ อะไรนะ onsite นะครับ onsite ก็คือ เบิ่งอยู่ในโรงเรียนครับ onsite คืออยู่ในระบบนี่ล่ะนะครับ on air นี่คือสามารถเบิ่งได้ทุกที่ออนไลน์ก็คือดูจากสมาร์ทโฟนนะครับ เพราะฉะนั้นโทรศัพท์ก็สามารถเรียนได้จอทึบก็เรียนได้จอธรรมดาก็ได้ นะครับ ถ้ามีเครื่องเดียวโทรศัพท์ก็บ่มีมีโทรทัศน์เครื่องเดียว คนหนึ่งก็เบิ่งรอบเช้าครับแปดโมงครึ่งครับถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบอันรอบสองครับรอบสามก็สองทุ่มนะครับสามารถสมมุติมีลูกสามคนก็สามารถ เบิ่งได้ สอง สามเวลานะครับเพราะว่ามีการ return อีกสองรอบนะครับ เพราะฉะนั้น ก็สามารถนะครับ ทดลองเบิ่งครับมันสิมีปัญหาหรือบ่มีปัญหาอย่างใดถ้ามีปัญหาก็ได้บอกได้แจ้งนะครับทางโรงเรียนมาเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากนะครับทำความเข้าใจกับผู้ปกครองนะครับเริ่มเรียนจริงๆคือวันที่สิบแปด พฤษภาคมสองห้าหกสามเป็นการทดลองทางไกล DLTV นะครับแต่เปิดเรียนจริงๆเปิดเรียนอีหลีนี่สิเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับเพราะฉะนั้นในวันที่สิบแปดนี้พ่อแม่ผู้ปกครองก็รอรับใบงาน กับนักเรียนแล้วก็คุณครูเขาจะไปอธิบายนะครับให้ทำความเข้าใจนะเรียนไปจากหนึ่งสัปดาห์ก็ค่อยมาพบปะ พูดคุยกันว่าเขามีอุปสรรคปัญหาจังใดแน่นะครับเป็นรายสัปดาห์ซึ่งในการเรียนการสอนนี่ทางโรงเรียนบ้านหนองกุงโดยนโยบายของผอ.นะครับก็สิให้คณะครู ได้รายงาน ครับได้รายงานการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่าน DLTV นี่ล่ะเป็นหน่วยการเรียนรู้ครับหน่วยการเรียนรู้หนึ่งอาจสิเรียนสามมื้อหรือห้ามื้อหรือสองมื้อก็แล้วแต่คุณครูเขาสิจัดบริหารจัดการซึ่งในที่นี้มันจะต้องเป็นไปตาม คุณครูต้นทาง คุณครูต้นทางก็คือ หมองถ่ายทอดครับคุณครูต้นทางอยู่วังไกลกังวลครับ อนุบาลก็จะมีการจัดหลักสูตรแบบอนุบาล ประถมก็จะมีหลักสูตรการจัดแบบประถม มัธยมก็จะมีการจัดแบบมัธยม เพราะฉะนั้น กะให้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ถือโอกาสครับถือโอกาสเรียนรู้เชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องเรียนรู้ไปพร้อมกันนะณมื้อนี้ผู้ปกครองมีบทบาทมากขึ้น